สวัสดีครับวันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่อง สินค้าขายดีของเราอีกตัวหนึ่งนะครับคือครีมชื่อ sensidrate นะครับเป็นสินค้าขายดีมากๆนะครับเพราะว่าได้ประโยชน์จริงๆกับคนใช้แล้วก็เป็นการบอกต่อปากต่อปากนะครับ sensidrate ดียังไงนะครับ sensidrate เหมาะกับใครวันนี้เรามาเรียนรู้กันนะครับ sensidrate เนี่ยนะครับเหมาะสำหรับคนที่มีผิวแพ้ง่าย นะครับ ผิวกลุ่มคนที่พบแพทย์เป็นประจำนะครับมีไขผิวบาง เป็นคนผิวแห้ง นะครับท่านสังเกตดูนะครับผิวแห้งมันเป็นยังไงผิวแห้งก็คือคนที่ทาแป้งไม่ติดละครับ นะครับตื่นเช้ามาล้างหน้าซับหน้าแห้งเสร็จแล้วเนี่ยท่านจะต้องใช้ BB CC Foundation หรือสารพัดครีมแล้วท่านจึงจะเริ่มทาแป้งแล้วหรือจึงจะเริ่มติดถ้าท่านเป็นคนลักษณะกลุ่มนี้นะครับและรู้สึกว่ามีอะไรนิดหน่อยก็แพ้ง่ายๆลักษณะนั้น sensidrate คือคำตอบของท่านเลยนะครับใช้เช้า เย็นนะครับ ในระยะเวลาประมาณ1เดือนนะครับผิวของท่านจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่าง หน้ามือเป็นหลังมือนะครับสิ่งหนึ่งเตือนไว้นิดหนึ่งก่อนนะครับสำหรับคนที่ดื่มน้ำน้อยท่านต้องกลับมาดื่มน้ำมากวิธีดื่มน้ำทำยังไงครับ ท่านน้ำหนัก1กิโลท่านต้องดื่มน้ำ40ซีซีท่าน น้ำหนัก50กิโลท่านต้องดื่มน้ำกี่ซีซีครับก็เอา50คูณ40ก็คือ2ลิตรนั่นแหละครับเฉลี่ยดื่มทั้งวันนะครับวิธีคิดง่ายที่สุดละนะครับวิธีคิดง่ายที่สุดละนะครับ1กิโลต่อ40ซีซีนะครับผม sensidrate เนี่ยนะครับเวลาที่ท่านใช้เนี่ยก็คือใช้ ล้างหน้าเสร็จแล้วซับหน้าแห้งนะครับ เริ่มด้วยอะไรครับถ้าท่านเป็นคนผิวแพ้ง่ายจริงๆเริ่มด้วย B5 นะครับ B5 เสร็จแล้วนะครับใช้ B5 ใส่ที่มือเนี่ยแหละครับถูไปถูมานะครับแล้วก็ประบนใบหน้าไม่ต้องใช้สำลีใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่มีความจำเป็นต้องใช้สำลีเลยนะครับประบนใบหน้าเสร็จแล้วพอเริ่มหมาดๆนะครับใช้ sensidrate แน่นอน บนมือ ประง่ายๆทั้งบริเวณหน้า ส่วนมากจะแห้งบริเวณนี้เป็นบริเวณที่แห้งมากนะครับแล้วก็ลงมาที่หลังคอ นะครับใช้สักพักหนึ่งในช่วงแรกเนี่ยนะครับมีกลุ่มคนบางคนที่มีอาการผิวแห้งมากๆและเคยใช้ครีมที่มีความมันสูงสูงมาก่อน นะครับคนกลุ่มนี้เนี่ยจะเริ่มรู้สึกว่าผิวเอ๊ะทำไมผิวฉันแห้งมากขึ้นจริงๆไม่ใช่หรอกครับจริงๆผิวของท่านนะปกติแล้วล่ะครับเขากำลังเริ่มจะสร้างไขมันขึ้นมาใหม่ เมื่ออดีตนั้นท่านอาจจะเคยใช้ครีมที่มีความมันสูงๆพอท่านใช้ครีมที่มีความมันสูงๆเนี่ยนะครับร่างกายไม่มีความจำเป็นจะต้องผลิตไขมันขึ้นมานะครับนั่นเป็นเหตุผลหนึ่งนะครับที่ทำไมผิวท่านจึงแห้งแล้วทำไมท่านจึงมาใช้ sensidrate แล้วอยู่ๆผิวท่านรู้สึกเหมือนแห้งลงจริงๆเขาไม่ได้แห้งลงเพราะว่าท่านใช้ครีมที่มีความมัน เป็นระยะเวลายาวนานซะจนร่างกายไม่อยากจะผลิตไขมันมาบริเวณใบหน้าแล้วครับเพราะว่าเขามีอยู่แล้ว พอล้างหน้าเสร็จท่านก็เอาครีมมันๆทาหน้า นะครับ เจ้า sensidrate นี้หน้าที่ของเขาคืออะไรครับง่ายๆครับเขาสอนให้ผิวของเรา สร้าง ความชุ่มชื้น สร้างไขมัน ขึ้นมาหล่อเลี้ยงบริเวณใบหน้าด้วยตัวของเขาเอง นะครับแต่มันต้องใช้เวลาครับมันต้องใช้เวลานิดนึง แต่ผลลัพธ์ของมันนี้คุ้มค่ากับการรอคอยมากมายเหลือเกิน นะครับ ถ้าท่านเป็นคนผิวหน้าแห้งและรู้สึกว่า แพ้ง่าย นะครับ ลองมาใช้ sensidrate และท่านจะติดใจ แนะนำนิดนึงนะครับดื่มน้ำมากๆนอนหลับให้เพียงพอ นะครับออกไปเล่นกีฬาบ้าง ขอบคุณมากครับ